ครับผม
พี่น็อตค่ะ
แต่ตื่น
แขกรับเชิญคนนี้
แตกตื่นเหรอคะ
ทำไมเขาตื่นเต้นขนาดนั้นครับแม่
ใครตื่นเต้น
พี่น็อตดูแบบตื่นเต้นดูเก่งไปหมดเลยเวลาเจอแม่ในฐานะพิธีกร
มันก็แปลกๆนะก็แบบว่าคุยกันต้องมาคุยกันให้คนอื่นดูต้องมาคุยกันให้คนอื่นฟังอะไรเงี้ยก็แปลกๆอะค่ะ
เออ
พูดถึงการทาบทามคุณแม่ แม่เป็นยังไงพี่น็อตทำไมถึงเขาปัก
ค่ะ คือตอนแรกก็เป็น ทางทีมงานเขาก็บอกมาว่าอยากให้คุณน็อตมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ารายการเรามันก็พูดเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรเงี้ยอยู่แล้วแล้วแกก็
อืม อืม
เป็นคนหนึ่งที่ มีไลฟ์สไตล์ที่สนใจมาทางนี้ก็อยากให้มาแชร์ประสบการณ์
ชวนยากไหมคะ ชวนไหม
ไม่ยากค่ะ
ตัวแม่ตื่นเต้นเองด้วยไหมครับ
ก็ด้วยมันฮาๆปะ
เออชาวเน็ตแซวว่าแบบทำไมพิธีกรดูเขินๆแล้วก็ตาเป็นประกายมอง
มันตลกอ่ะ
แขกตลอด
แต่แรกๆมันก็ตลกอ่ะมันแบบว่า
ยังไงนะ
มันต้องคุยแล้วมันก็ต้อง ก็พยายามคุยให้แบบ มันดูเป็นมืออาชีพอะเนาะ
เออเบื้องหลังแม่จี้เขาไหมครับในการตอบคำถามแต่ละคำถามเพราะดูพี่น็อตตอบเก่งๆเวอร์
ก็ไม่จี้หรอกค่ะไม่จี้หรอกแต่ว่าคิดว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า เรื่องจริงๆเรื่องของสุขภาพเรื่องของ การดูแลตัวเองอะไรพวกนี้มันมีเรื่องของความเชื่อเรื่อง ศาสตร์นั้นศาสตร์นี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ก็จะค่อนข้างจะก็จะแบบจะค่อนข้างจะคิดก่อนพูดกันนิดนึง
มันเป็นสิ่งที่คุยกันอยู่แล้วด้วยไหมคะกับการแลกเปลี่ยนเรื่องสุขภาพกันเพราะต่างคนต่างไปหาข้อมูลกันมาแน่นเหมือนกัน
ก็จริงๆก็คือพอกันค่ะ
อืม
ชมว่าส่วนหนึ่งที่ชมมาทำ on the way เนี่ย ก็เพราะว่ามันก็เป็นความสนใจของเราในการที่เราแบบสนใจสายเนี้ยกันอยู่แล้ว อย่างที่บอกคุณอย่างที่แกพูดในรายการแล้วเนาะก็เริ่มจากที่มีคุณพ่อป่วยแล้วก็จะมาช่วงโควิดที่เหมือนว่างแหละก็จะศึกษากันจริงจังแล้วก็ ชมก็จากพ่อป่วยด้วยแล้วก็เหมือนตอนที่พยายามท้องน้องเกลก็ เหมือนไม่ท้องสักทีก็เลยเริ่มเกิดความสงสัยใน สุขภาพอะไรอย่างเงี้ยของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ก็คุยกันอยู่กันก็อยู่บ้านก็จะเนี่ย แบบส่งคลิปแลกคลิปเจออะไรก็จะเป็นเรื่องที่คุยด้วยกันตลอดเวลาอยู่แล้วจน เหมือนพี่วูดดี้เขาก็มาที่บ้านแล้วเขาก็มาเห็นว่า ไอสองผัวเมียเนี่ยมันแบบว่า <laughs> มันวันๆก็คือพูดกันแต่เรื่องนี้อะไรเงี้ยคือแบบว่าเป็นแบบ เป็นคนที่สนใจเรื่องนี้จริงๆค่ะแล้วพอแกทำช่องไลฟ์บอร์ดอ่ะเขาก็เลย มาชวนชมว่ามาทำไหมอะไรเงี้ยชมก็อยากทำเพราะว่าก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาเจอทั้งคุณหมอทั้งผู้เชี่ยวชาญหรือว่าอาจจะเป็นคนอื่นๆที่สนใจเรื่องนี้เหมือนกันแล้วก็มาแชร์เหมือนแบบทุกเดือนเราก็จะได้มาเจอคนที่ อาจจะมาจากศาสตร์นั้นมาจากศาสตร์นี้เห็นด้วยบ้างไม่เห็นด้วยบ้างแต่ว่าก็มาแชร์ข้อมูลอะไรเงี้ยก็เหมือนเราก็ได้อัปเดตได้ความรู้
แฟนรายการ
หลายคนก็แปลกใจเหมือนกันกับปาร์ตี้ของพ่อน็อตที่แบบช่วงชีวิตที่แบบหนักหน่วงอะไรขนาดนั้นพ่อ
จะบอกว่าที่เล่าในนั้นคือยัง
ยังน้อยเหรอคะ
อย่างน้อย
แต่พี่น็อตก็ดูกักๆไหมครับพี่ชมเพราะว่าเขากลัวดราม่าป่ะเพราะว่าเขาแบบตอบคำถามเลยเขาก็แบบมีความแบบ
เขากลัวดราม่าน่ะเขาดูเกรง
ก็อย่างที่ชมบอกอะค่ะว่า
วาง
คือถ้าคนที่สนใจเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะก็จะรู้ว่า มันมีหลายบ้านมีหลายศาสตร์ นะอย่างที่เราคุยกันในรายการอะเนาะว่า ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมันเยอะมากแล้วก็เหมือนกับคุณหมอคนนี้อาจารย์คนนี้คือไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยนะในต่างประเทศด้วยก็จะมีความเชื่อ ว่าทำแบบนี้อายุยืนทำแบบนี้ดีทำแบบนี้ มากมายแล้วเราไม่ใช่ เรามาแชร์ในสิ่งที่ว่าเรา เหมือนเราได้ฟังมาเราก็เป็นประชาชนตาดำๆคนหนึ่งที่
เออ
เราก็หาข้อมูลแล้วเราก็ได้มาทดลองกับตัวเองก็จะพูดก็จะพยายามย้ำว่ามันเป็นในมุมของเราแต่เราทำแบบนี้เราทำอันนี้แล้วเราได้ผลเราทำอันนี้แล้วเราไม่ได้ผลอะไรเงี้ยค่ะก็จะต้องเน้นนิดนึงเพราะว่าก็ต้องออกตัวว่า ชมเองก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอะไรแต่ว่าเป็นแค่คนหนึ่งที่สนใจแล้วก็มานั่งตรงนี้แล้วก็อยากคุยกับ คนที่มีความรู้แล้วก็มาแชร์กันอะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
ครับ
แฟนรายการเขาก็แซวว่าเหมือนมาดูคนจีบกัน
<laughs> ไม่ได้จีบกันเลยแหม
บอกว่าพิธีกร
นะ
มันมุ้งมิ้งอยู่นะแม่
ตกหลุมรักแขกรับเชิญหรือเปล่า
ค่ะ
พิธีกรตกหลุมรักแขกรับเชิญหรือเปล่า
มันดูออกเลยขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ย
แม่แต่มันไม่ได้
สายตามันเป็นประกายค่ะแม่
มันไม่ค่อยเห็นมุมน่ารักอย่างนี้ของแม่ผ่านออกสื่อ
มันมีความเขินมีความเขิน
มันก็เขินแหละเพราะมันแปลกอะเหมือนมาคุยกันแล้วก็บรรยากาศวันนั้นในสตูดิโอมันก็ไม่เหมือนทุกวันอะมันก็เหมือนทุกคนแบบ ก็เขินแหละเขินแหละ
จับ เออ
มันมีซ้อมคำถามกันก่อนนอนไหมครับพี่ชม
ให้กี่คะ
ไม่ได้ซ้อมคือจะมีทีมงานที่เขาอะเก็บข้อมูลแบบว่าส่งคนมาสัมภาษณ์แกแล้วก็จะมี bullet point ประมาณนึงแต่ว่าตัวชมเองอะก็จะมี ข้อที่ก็อยากคุยอยากถกกับแกเนี่ยค่ะ
อยากรู้ อืม
ด้วย
ให้กี่คะแนนครับสำหรับแขกรับเชิญคนนี้สำหรับตัวในฐานะพิธีกรเรา
โอ้ก็ต้องให้10แหละ
เออ10เองเหรอไม่ร้อยเหรอแม่
ร้อยก็ร้อย
แฟนรายการขออีกขออีกมี
เขาติดใจไหมคะ
EP 2 อยากให้มีอีก
เหมือนจะมี EP 2นะเหมือนเขาตัดแบบเหมือนเขาตัดแบบ
อ่า
แล้วพี่น็อตเขาเช็ค feedback ไหมครับพี่ว่าเป็นยังไงบ้างนะกับการออกของเขาการพูดคุยของเขาเรื่องนี้
ก็เหมือนจะพอดีแกอยู่ต่างประเทศตอนช่วงที่ on air ค่ะ แกกลับมาแกก็ถามเป็นไงเป็นไงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ค่ะแต่อ่านคอมเมนต์ก็จะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องเนื้อหาในนั้นเท่าไหร่
ใช่
อ้าว
มาดูพ่อ
คือ
ความรอ
อย่างเดียว
คอมเมนต์จะแซวใช่ไหมแม่
ใช่ก็จะเป็นแบบ เติมเน็ตมาดูเขาจีบกันอะไรเงี้ย
เออ
เออก็จริง
ค่ะไม่ได้จีบกัน
เออ
ค่าตัวแพงไหมคะแขกรับเชิญคนนี้
ชมไม่ได้พูดเรื่องค่าตัวเลยไม่แน่ใจว่าแกได้ซองหรือเปล่าวันนั้น
เออ
เข้าใครคะเข้าพี่น็อตหรือว่าเข้าพิธีกร
อาจจะมาฟรี
ชมไม่ได้ยุ่งเลย
คะ
เออ
ไม่ได้ ยุ่งเลย
เออ
พี่ชมวางตัวแขกรับเชิญคนต่อไปหรือยังครับ เอาคนในครอบครัวเราเลยไหม
อ๋อ ยังค่ะยังอ่ะก็
อืม
คนรู้สึกว่าคิวต่อไปจะเป็นคุณหมอค่ะก็จะเป็นคุณหมอค่ะ
อ๋อ ก็จะไม่ได้เห็นมุมหวานอีกแล้วเหรอครับ
ถ้า feedback ดีอาจจะมาอีก
โห ไม่มีเรื่องจะพูดแล้ว
<laughs> มันหมดเปลือกหมดแล้วใช่ไหมพี่
หรือว่าต้องสลับกันไงพี่น็อตมาเป็นพิธีกร
เออพี่น็อตมาสัมภาษณ์แม่บ้าง
เออ
คือถ้าย้อนกลับไป
อ่ะนานๆทีนานๆที
อ่า
เอ อ
คือคนจะชมว่าพี่น็อตอะหล่อขึ้น ทำให้แบบดูดีขึ้นทำให้รู้สึกว่าการที่เขามาพูดเรื่องแบบนี้มาแชร์ประสบการณ์ทำให้มันเปลี่ยนแปลงได้จริงๆ
ก็ชมว่าก็อาจจะมีส่วนนะเพราะว่าก็ ผิวพรรณแกอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบคือมันออกมาจากข้างในจริงๆเพราะว่าคือ เราก็รู้ว่าแกเปลี่ยนเยอะมากอะค่ะอย่างแรกเลยก็คือแอลกอฮอล์ ก็ โอ้โห เลิกมาหลายปีมากๆแล้วนะคะแล้วก็เรื่องอาหาร ก็ที่เห็นได้ชัดก็จะเป็นเรื่องอาหารที่แกแบบเปลี่ยนแบบจากที่แบบ อยากทานอะไรก็ทานแล้วก็คิดว่าโอ๊ยอันนั้นพี่ทำไม่ได้หรอกอันนี้พี่ทำไม่ได้หรอกแล้วก็กลายเป็นก็อย่างที่แกให้สัมภาษณ์เลยก็คือส่วนมากก็คือทานข้าวบ้านแล้วก็เราก็จะรู้ว่าแหล่งที่มาของอาหารคืออะไรใช้น้ำมันอะไร
ครับ พี่ชมมีความมีห่วงความหล่อของพ่อไหมครับเพราะว่าหลายๆคนก็แบบว่าอยากจะแบบครอบครองอยากมีแบบอย่างนี้บ้างจังอะไรอย่างเงี้ยเราห่วงเขาไหมครับ เอ้ย
เขาฮอตแล้วว่าเราห่วงเขาไหมคะ
ไม่ได้ห่วงนะคะ
นี่
ไม่ได้ห่วงค่ะค่ะไม่ได้เอาจริงคือไม่ได้เอา energy มาคิดเรื่องตรงนี้เลยค่ะไม่ห่วง ไม่มีอะไรต้องห่วง
แม่เพิ่งครบรอบแต่งงาน
ใช่พรุ่งนี้วันที่10ใช่ไหมค่ะ พรุ่ง10 ปีค่ะพรุ่งนี้
เออ
ใช่
หรือว่าหวานที่
เป็นชวา
ยังไงคะ
เซี่ยงไฮ้ไปแล้ว
มันจะมีอะไรพิเศษ
หรือว่าหวานที่เซี่ยงไฮ้ไปแล้วอันนี้จะมีอะไรหวานมากกว่าเดิมไหมครับ
มีไหมคะ
แกก็ถามว่า คือตอนแรกเลยอ่ะคิดว่าปีนี้10 ปีจะจัดงาน
อ๋อ
เพราะว่ามัน10 ปีอะเนาะแต่ชมยุ่งมาก ก็เลยบอกแกว่าเออพี่เดี๋ยว12 ปีละกัน 10 ไว้12 ปีแล้ว
อ๋อเลื่อนเหรอ
อะไรนะ
เลื่อนเหรอแม่
ก็มันยุ่งปีนี้เป็นปีที่จังหวะแบบยุ่งแบบไม่ได้คาดคิดว่าจะยุ่งขนาดนี้ก็ใช่
ก็คงเป็นดินเนอร์ปกติ
ใช่แต่ว่าคือทุกปีอ่ะมันจะเป็นช่วงก่อนที่ชมเดินทางไปคาน แกชวนออกก็จะบอกว่าเออพี่อย่ากินเลยจะไปคานแล้ว
อ๋อ
งดแป้ง <laughs> ไม่กินดึกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ที่ตั้งใจจะจัดงานนี่คือจะจัดประมาณไหนคะแม่เหมือนแต่งงานอีกครั้งหรือว่ายังไงคะ
ก็เหมือนเชิญชวนคนสนิทอะไรเงี้ยค่ะก็เล็กเล็กเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบ มีเพื่อนๆนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเหมือนเพราะเราเป็นพวกไม่ค่อยจัดอะไรวันเกิดชมก็ไม่จัดแล้วเพราะว่า
ครับ
ขี้เกียจ
อ้าว
เล็กเล็กของพี่ชมนี่คือระดับไหนคะ
เล็กจริงๆก็แบบเล็ก
หรือว่าพี่น็อตรอเซอร์ไพรส์หลังจากกลับคาน
อ่า
ๆไม่หรอก
แล้วก็จัดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็อยากมี
ค่ะ ไม่ค่อยจะเซอร์ไพรส์กันหรอกค่ะเพราะว่าเซอร์ไพรส์ไม่ได้เพราะว่า มันด้วยเรื่องของเวลาเรื่องคิวเรื่องอะไรเซอร์ไพรส์ไม่ได้ค่ะ
ถ้างั้นขอ
จะทำอะไรต้องปรึกษากันก่อน
แต่มันเป็น10 ปีที่เหมาะเหม็งมากเลยนะคะในแบบทุกๆอย่างในชีวิตของพี่ชม ทั้งลูกๆด้วยอะไรอย่างนี้
ก็ส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันก็ happy อ่ะ ก็มันก็เป็นภาพที่ มันอาจจะไม่ได้แบบอู้สมบูรณ์แบบสมบูรณ์แต่ว่ามันก็สมบูรณ์ในแบบของเรา ก็ happy
รู้สึกเวลาผ่านไปไวไหมคะพี่ชม
ไวมาก ก็ <laughs> มันยังจำอะไรได้อยู่เลยอ่ะยังไวมาก10 ปีไวมาก
ตัดภาพมาคุณลูกสามแล้ว
ถ้าต้อง
ใช่
ขออนุญาตถามถึงเรื่องคานแล้วกันค่ะพี่ชมปีนี้จะได้เห็นอะไรบ้างคะในคานของพี่ชมเอง
<laughs> จ้ะ จะได้เห็นอะไรบ้างปีนี้ก็คือจุกๆพูดได้แค่นี้ก่อน
อ่า
โอ
จุกๆใช่
้
กี่ชุดเซอร์ไพรส์ได้ไหมคะบอกได้ไหมคะ
อาจจะต้องนอนดึกหลายคืนนิดนึง
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะอาจจะต้องนอนดึกหลายคืนนิดนึงก็จุกๆค่ะแต่ว่าก็ บอกได้แค่นี้เพราะว่า หลายอย่างยังไม่ได้ confirm 100% แต่ว่า
ครับ วางไว้กี่กระเป๋าครับ
นั่นแหละ
จุกๆอีก
น่าจะไปเอาที่นู่นมากกว่าน่าจะไปใช่ค่ะส่วนมาก
อ๋อก็คือไปรอที่นู่น
ที่กระเทยคือรอตัดชุดแล้วอะค่ะพี่ชมคือเขาก็เลยแบบอยากรู้ว่าจะประมาณไหนจะได้ไปหาผ้าทัน
ใช่ เอาจริงๆว่าชมก็ยังไม่รู้เลย
โอเค
ใช่ชมก็ยังคือเรารู้ว่ามันมีประมาณนี้
แม่ก็ลุ้นเหมือนกัน
แต่ว่าfinal จริงๆก็คือต้องไปดูตรงหน้างานอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันมีหลายปัจจัย เพราะว่าเรา คือต้องไป fitting อีกรอบนึงอะเนาะ
อย่างในใจของพี่ชมเป็นความชอบล่ะคะชุดประมาณไหนที่รู้สึกว่าเออน่าจะตอบโจทย์ในปีนี้
ก็ต้องเป็นอะไรที่มันตรงกับ inner เราเนาะ ค่ะก็ ถ้าให้เทียบกับปีที่ผ่านๆมา ตอนเด็กๆก็อาจจะรู้สึกว่า แค่รู้สึกว่ามันสวยมันใหญ่มันตะโกนมันจึ้งก็พอแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วที่ เรามีโอกาส ได้ใส่แต่ว่า พอเราโตขึ้นมาอีก step นึงเนาะอายุประมาณนึงก็รู้สึกว่า สวยอย่างเดียวไม่พอแต่ว่ามันต้องตรงจริต ด้วยจริงๆต้องตรงจริตแล้วก็ตรงจริตของเรานะวันนี้นะไม่ใช่ตรงจริตของเราเมื่อปีที่แล้วหรือ2 ปีที่แล้วเพราะว่า บางอย่างในตัวเราอ่ะมันก็เปลี่ยนไปตามเวลาไปตามกาลเวลาเงี้ย
การทำการบ้านกับคานส์เองในยุคที่มันมีโซเชียลเยอะมากๆครับพี่ชมมันมีคอมเมนต์ที่ทั้งดีทั้งลบอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆเหมือนกันมันหนักใจขนาดไหนครับพี่ชม
ค่ะ ค่ะ เออ หนักใจขนาดไหนคิดว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะตอนเป็นตอนเด็กๆอ่ะ ก็จะอยากเอาใจชาวเน็ตด้วย แต่ว่าถ้าถามปีนี้เนาะ ก็โตแล้วก็อย่างที่บอกว่าโฟกัสเรื่องว่าให้มัน มันโดนกับมันถูกกับข้างในเราด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ถูกใจชาวเน็ตทุกคนหรือเปล่า คือเราต้องไม่ได้เอาตรงนั้นมาเป็นที่ตั้งแต่เราเอาความรู้สึกของเรา เพราะว่า เสื้อผ้ามันก็เป็นเรื่องของการสื่อสารเนาะเวลาเราใส่อะไรที่เรารู้สึกว่า อันนี้มันเป็นตัวเรา มันก็จะเรียกว่าอะไรมันจะสอดคล้อง harmony มันก็จะสวยงามทั้ง inner ทั้งอะไรเงี้ยมันไปด้วยกัน แต่ว่าถ้ามันไม่สอดคล้องบางทีก็คนก็อาจ จะถูกใจบางคนเพราะว่าชอบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ นึกออกไหม
มันไม่ถูกจริตกับเรา
มันไม่ มันไม่ถูกข้างในเราแล้วอะไรเงี้ยหรือว่า ชุดแบบนี้เราอาจจะใส่ได้เมื่อตอน5 ปี 10 ปีที่แล้วตอนที่เรา
อ๋อ
เด็กๆแล้วเรา present มัน
จ้ะ
แบบเนี้ย แต่ว่าณวันนี้มันก็อาจจะ inner มันไม่ได้แล้วหรืออะไรเงี้ยเป็นต้น
เรียกว่าแม่ไปชิวๆแบบไม่กดดันตัวเอง
ก็ไม่เชิงว่าไม่กดดันเพราะว่าชมก็เป็นคนที่ชมเป็น control freak ชมชอบรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อ๋อ
ชมชอบเห็น ซึ่งตอนเนี้ยชมยังเห็นไม่หมดเลย ชมยังไม่รู้ยังไม่โอเคมันมี plan แต่ว่ามันไม่ได้โชะโชะแล้วเราแบบเป็นคนที่เราชอบ เห็นอะไรแบบ
อย่างนี้
เป็น control freak อะอยากแบบ อยากพร้อมแบบที่สุดอย่างเงี้ยแล้วพอมันแบบมันยังมีบางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้สรุป 100% ก็จะนิดหนึ่ง
ก็รอติดตามกันเนาะ
ใช่
เดินทางเมื่อไหร่นะแม่
ชมไปคืนวันอาทิตย์นี้ค่ะไปปารีสก่อน
อันนี้
อ๋อ
เพราะว่าต้องไป fitting
ไปคนเดียวไม่มีน้องน้องไปด้วย
ไม่มี
โอเค
ครับขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะขอบ
ชม
ะ
คุณค่ะ
อ่ะชมกล้องนี้นะคะ1 2 3 1 2 3ขอบคุณค่ะ